จะเป็นยังไงเมื่อผมนำเกมเก่ากลับมาทำใหม่ ผมมีไอเดียที่จะนำเกมเก่าๆที่ทุกคนเคยเล่นกลับมาทำใหม่อีกครั้งเว้ย และเกมที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปเนี้ยมันจะเป็นเกมยุคเก่าที่พวกคุณน่าจะคุ้นหน้ากันอย่างแน่นอน และผมก็ได้ทำการเตรียมรายชื่อเกมเหล่านั้นมาบ้างแล้ว ผมจะนำเกมไหนกลับมา reboot งั้นเหรอ มันขึ้นอยู่กับพวกคุณแล้วล่ะ และในคลิปนี้มันจะมีเกมอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย อันดับที่ 5 เกม Bounce จากมือถือโนเกียไม่มีใครไม่รู้จักมือถือปุ่มกดโนเกียแน่นอน ผมบอกเลยว่าเกินครึ่งประเทศอย่างแน่นอนที่ต้องรู้จักและเคยเล่นเกมนี้ มันเป็นลูกบอลสีแดงที่เด้งไปเด้งมาแล้วเราเนี่ยจะต้องทำการพาบอลเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปถึงเส้นชัยของเกม และถ้าจำไม่ผิดไอเกมนี้มันมีสูตรโกงด้วยนะไอ78 78 98 78 78 99 อะไรเนี่ยต้องเคยใช้สูตรนี้กันบ้างแหละ คือเอาจริงๆเกมนี้มันก็คล้ายกับมาริโอนะที่เป็นแบบแนว platformer ไง เกมเดินไปเส้นตรงฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ไปถึงเส้นชัย เอาล่ะเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่ 4 เกมสุดคลาสสิกผมบอกเลยว่าไม่มีใครไม่เคยเล่นเกมนี้แน่นอน อาจจะมีปะมีใครไม่เคยเล่นมาริโอปะ
น่าจะมี
<laughs> โอเค เอาเป็นว่าครึ่งโลกแล้วกัน อันนี้เมื่อกี้ครึ่งประเทศ อันนี้ครึ่งโลกแล้วผมบอกเลยว่าเล่นเกมนี้กันเยอะแน่นอนนะฮะ ก็ไม่ต้องพูดเลยเยอะนะสำหรับเจ้าเกมนี้นะมาริโอก็คือเราเล่นเป็นตัวละครหลักนะอย่างริวจิมาริโอเพื่อไปช่วยเจ้าหญิง เจ้าหญิงชื่ออะไรนะ
อนาตาเซีย
ไม่ใช่ <laughs> มาริโอสิ พีทป่ะพี
อ๋อเออ
ท เจ้าหญิงชื่อน่าจะพีทถ้าจำไม่ผิดนะไปช่วยพีทจากไอ้มังกรชื่ออะไรนะ
ลุยจี
<laughs> ลุยจิมันเพื่อนมาริโอ
อ๋อ
ไอ้บาวเซอร์โอเคตามนี้คือไอ้เกมมาริโออ่ะมันค่อนข้างที่จะทำง่ายนิดนึงมันก็แค่แบบกระโดดกระโดดใช่ไหมเก็บเห็ดตัวโตมีปล่อยไอ้พลังไฟนิดนึงใช่ไหมคล้ายเกมเบลไอ้โนเกียเกมบอลเด้งสีแดงนั่นแหละก็ถ้าสมมุติว่ามันได้เกมใดเกมหนึ่งใน2เกมนี้เนี่ยผมก็อาจจะเอา2ไอเดียมารวมกันนะครับผมยำกลายเป็นเกมใหม่นะครับไปต่ออันดับ3กันเลยดีกว่า let's go อันดับที่3เกมละครสัตว์ที่โด่งดัง Circus Charlie อ่านชื่อถูกปะ
น่าจะถูก
โอเค Circus Charlie โดยเราจะได้รับบทเป็นพ่อหนุ่มน้อยตัวนี้มันผู้ชายผู้หญิงผมไม่รู้นะก็มันจะเป็นเกมที่มีมินิเกมอยู่ข้างในประมาณ5เกมนะไม่ว่าจะเป็นขี่สิงโตกระโดดลอดไอ้กองไฟเขาเรียกกองไฟปะ
กองเพลิง
กอง มันเรียกอะไรที่เป็นวงกลมอะห่วงไฟ
ห่วงไฟ
ห่วงไฟใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละโดดไอเนี้ยโดดผ่านไอเนี้ยเนี่ยขึ้นรูปไปแล้ว <laughs> แล้วก็มีเกมที่เราต้องไต่เชือกแล้วมันมีลิงวิ่งมาแล้วเราต้องกระโดดข้ามลิงนะแล้วก็อีกเกมหนึ่งจะเป็นที่เราต้องยืนอยู่บนลูกบอลไอ้บอลลูนกลมๆเนี่ยแล้วก็โดดข้าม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 ดึงดึงดึงไปโหนเชือกโหนเชือกจำได้ปะจำได้ปะ <laughs> จำได้ไม่เด็กละแล้วก็ที่ขี่ม้าแล้วก็โดดหลบสิ่งกีดขวางก็จะมีประมาณ 5 ด่านนี้โอเคอันนี้ก็คืออันดับที่3เดี๋ยวไปต่ออันดับที่2กันเลยดีกว่าไปอันดับที่2เกมสุดคลาสสิกจากมือถือโนเกียอีกแล้วเคยเล่นเกมนี้ไหมไอ้ที่มันเป็นแบบยานอวกาศยิงๆอ่ะชื่อเกมว่า Space Impact เกมที่เราจะได้รับบทเป็นยานอวกาศจิ๋วแล้วก็ยิงสู้กับไอ้ monster พวกนี้ตะลุยด่านไปเรื่อยๆโอเคไปดูเกมต่อไปเลยดีกว่าอันดับที่1จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Bomberman ไปไปมาๆก็อยากมาทำเกมนี้จนได้นะคือจริงๆผมก็คิดไว้นานแล้วแหละว่าอยากทำ Bomberman แต่ว่าวันนี้เราเลือกมา5เกมเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเลือก Bomberman คุณเลือกเกมอื่นได้ผมอยากทำทุกเกมณตอนนี้เพราะผมคัดมาละ Bomberman เป็นเกมมือระเบิดที่ เรียกมือระเบิด
มือระเบิดกี่ข้าง
<laughs>
เหลือไปใช้งานบ้างไหม
เหลือข้างหนึ่งแล้วกัน
อ๋อโอเค
Bomberman เป็นเกมวางระเบิดสุดปั่นที่หลายๆคนน่าจะเคยเล่นในเวอร์ชั่นตลับมาก่อนแล้วนะคือเขามีรีเมคค่อนข้างเยอะแล้วนะเกมนี้แต่เราจะเอามา reboot เลยระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเขาจะมี item และมี skill ให้เก็บมากมายไม่ว่าจะเป็นเพิ่มจำนวนระเบิดเวลาที่เราวางเนี่ยปกติมันวางได้ครั้งละ1ลูกใช่ปะมันต้องระเบิดก่อนถึงจะวางลูกต่อไปได้แล้วก็ item เพิ่มระยะในการระเบิดระเบิดได้ไกลมากขึ้นกี่ช่องก็ว่าไปมีอะไรอีกอะมีวิ่งทะลุกำแพงมีวิ่งทะลุระเบิดก็ถือว่าเจ๋งนะสำหรับยุคนั้นอ่ะมันมีฟังก์ชัน feature skill อะไรเยอะแยะแบบนี้นะนึกว่าเล่นเกมเก็บเวล up skill RPG อ่ะโอเคครบละ5อันดับมีเกมไหนที่คุณเคยเล่นบ้างหรือว่าอยากให้ผมทำเกมไหนบ้างที่อยู่ใน list ที่ผม list มานะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำโพลเอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยไปโหวตกันได้นะอย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละก็ฝากเกม Simple Bounce ไว้ด้วยนะครับผมเกมหมูเด้งอย่าลืมแวะไปเล่นกันด้วยแล้วเราจะได้นำเกมไหนกลับมา reboot นั้นเดี๋ยวมาดูพร้อมกันสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้